ทำไม ลืมไป ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ใน Minecraft 0.6.2 0.6.2 นะครับวันนี้เรามาเล่น เซิร์ฟเมดวอลกันนะครับ แล้วก็อยู่สีแดงนะ โอ้ ไม่เผื่อแผ่ชาวบ้านชาวเมืองเขาเลย เผื่อแผ่ชาวบ้านชาวเมืองเขามั่งเถอะขอร้อง ตัดคลิปตอนที่ผมได้ของก่อน โอเค คลิปที่แล้วเราก็ เอ้ย ไม่ใช่คลิป ไอ้เซิร์ฟเวอร์แล้วเราก็เล่นไม่ได้นะครับ มันแบบเน็ตผมกากแล้วเขาจะอัปเดตไม่เสร็จไง ไออันนี้จะเหมือนอันนั้นไหมเนี่ย ขอร้องละ เสียงอะไร อะไรหนานะโอไลน์ ไลน์ แต่คลิปสักครู่ โอเคเราก็รอให้คนเต็มดีกว่า ไม่เล่นซุกซนละกระโดดไม่เก่งด้วย ทำเซตได้ไหม อ่ะมาละ กูสะว่าจะทำเซตสนาวิธีทีด้วย What the โอเค ขอร้องล่ะอย่าลาอย่านะอย่านะโอเคได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มั้ง ได้อยู่มั้ง เอาของแล้วออกไปสู้เลยดีกว่า ไม่กลัวสิ่งใดละตอนนั้น กลัวอยู่อย่างเดียว อาเบะตุยตูดตลอด เล่นทีไรแม่งไม่ค่อยอยู่สุขกันเลย ตุยตูดตุยตูดกันอย่างนั้นแหละ ไปอาเบะกันหรือไงเนี่ย อ๋อ เอา ชุดเกาะ วัวหาย เอา โอ๊ย ก็บอกอยู่ไม่เอา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวตัดคลิปตอนเข้าเซิร์ฟไม่ต้องตัดหรอกให้ เล่นกันแบบนี้แหละ คนโดดน้ำตาย ลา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  ทำเซ็ตมีตัวอะไรบ้างนะ L O L O E G ทำเซ็ต โอ้โห ก็ทำเซ็ตมันเขียนแบบนี้3คนถือว่าน้อยมาก เขาเป็นตัวบอกเขาเลย ใครเป็นคนดูลุกขึ้น แจมแจมปุ๊บ บอกจริงๆว่าใครเป็นคนดูลุกขึ้นแล้วก็แจม ตอนนั้นใครนะที่ตุยตูดเรา ไอ คนโอ้ยคนนี้ตุยตูดเราตลอด เราแม่คนนี้ตุยตูดแล้วแน่ แต่นั้นไม่ได้ตุยแบบหยิบอาวุธไม่ทันไง แบบ ยังไง ความรู้สึกแบบหยิบอาวุธไม่ทันเลย ไม่ให้พักเลย เลิกเลิกเลิก แฟด เรามาเป็นสายย่อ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 เราลงเซตชัด เข้าเซิร์ฟกันก่อนตัดคลิปแป๊บกำลังจะมากำลังจะมา ทำถอยหลังได้เลย โอ้ยเกือบแล้ว โอ้ยเกือบแล้ว โอ้ my god พักสองเราจะไม่ขุดอะไรทั้งสิ้น เพราะเข็ดกับพักหนึ่งแล้ว ขุดนู่นขุดนี่ปั๊บปัง เฮดช็อตกันเลยทีเดียว สีแดงใช่ปะ เราไปหาเพื่อนเลยด้วยกัน นี่ เราปีนขึ้นไปครับบอกเราปีนไปหาเพื่อน เอาไปหาเพื่อนดีกว่า <gasps> ไม่ขุดก็ไม่ได้แล้วแบบนี้ อย่างน้อยก็ไม่ตกลงไป วังปลาทงวังปลาทง ตอนนี้เราแวงมาก ได้ pickaxe สองละ อันนี้ก็ลงเอกไปไหน ไปคุ้มครองเพื่อนดีกว่าแต่ก่อนอื่นเราไปหาเพื่อนก่อน เราคนดี ถ้าไม่ใช่เป็นเราเราก็ฆ่า แสดงว่ามันรอด แต่คนที่แก เลข80นะ ลืมไปเลย ลืมไปเลย ลืมไปเลยว่าฝั่งนั้นอยู่สีเหลือง โอ้โห แล้วเราเห็นยังไงเป็นสีแดงวะอ๋อตอนนั้นเพื่อนเราถูกฆ่าอ๋อ เข้าใจละโอ้โห โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูเอ้ย โรงเรียนของเราน่าอยู่เด็กมีเพศสัมพันธ์ทุกคนทุย อ้าว บ้าไม่รู้บอกเลย ทุย ใครเลยดีกะ โอ้โหเสียงมันแหลมเลย
โอ้ยเจ้า น้อยได้ด้วยอ่ะพี่น้อยดูหน่อยดิ เอ๊ะ ไอ้ดอกทอง
เดี๋ยวจีจี KUY ได้ไหม Fuck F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  เอ้ย โอ้ยดีนะที่เก็บตายอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มีเว้ย ดวงมาแล้วเว้ย ดวงมาเว้ย เฮ้ยแสบ ขอร้องแหละขอให้คนข้างๆเป็นเพื่อนแล้วนะ เพื่อนเราลองโอ้ ดิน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  อ่าฮะ เอาลงไปเอาของก่อน โอ้ โอเคเราอยู่สีแดง สีแดงจงเจริญ มาเพื่อนมา อย่าตีเราตกตายแล้วเว้ย เอาของ ไป มีแล้วไม่ต้องห่วง ไป ไประวังตกตายนะเว้ย ตกตายไม่รับผิดชอบนะเว้ย ตกตายคือปล่อยตายเลยนะเว้ย เฮ้ย อย่าคิดลบอย่าคิดลบ กูมากกว่าที่จะคิดลบกับเพื่อน เพื่อนเราไหวหรือเปล่า เราว่าเราเป็นของดีแล้วเราไม่ไป ไม่ของดีแล้วเราอะ โอเคมาแล้วมา3 คนเองอะ ไม่เอาแล้วคุณ เอาคนเยอะๆก่อน ครับ O D D ทุย O B B L ทำเซ็ต โอ้โอ้คุณมีถั่วแล้วผมมีอะไรอ่ะ ถ้าคุณมีถั่วแล้วผมมีอะไรล่ะ ถ้าคุณมีถั่วแล้วผมมีอะไร ถ้าคุณมีถั่วผมก็มี ผมก็ว่า skin ใหม่แล้วแหละเดี๋ยว แป๊บนึงนะ ผมว่า skin ใหม่แล้วอ่ะแต่มันผิดพลาดตรง หูฟัง รู้ไหมไอ้ที่นักแคสทีมทุกคนมี ไอ้ไมโครโฟนที่ skin ผมมันผิดพลาด การใดรู้ไหม ผิดพลาดมาก เอาที่จริงเอาไม้ไว้ข้างซ้ายเอาไปใส่ข้างขวาโอ้โห บอกให้เตือนบอกให้เตือนก็ไม่เตือนกันเลยเพื่อนเนี่ย ว่าต้องนาน ที่ว่า skin ดัน bug อีกเราไปโหลดใหม่ แล้วโหลดแล้วก็ เอาใหม่ ตัดคลิปสักครู่
ว้าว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 
ไปส่งใครมาหาแค้นเลยตอนนี้ โอ้ my god อุ้ย เดี๋ยวคนสร้างเซิร์ฟมาโปรแล้วก็คนบอกคุย อันนี้ของขึ้นนะ เราอยู่สีฟ้าใช่ไหม โอเค เฮ้ย อยู่สีฟ้าข้างๆแล้วก็เพื่อนเราสิ ขอร้องละ เฮ้ยใครวะ โอ้ ยังไงของมันเนี่ย โอเคสำหรับวันนี้ผมก็กากๆเหมือนเดิม คนกากเหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ บายบาย